สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายนะคะ เราจะเน้นต้นขานะคะ และขาหนีบค่ะ ใครมีปัญหานะคะ ทำตามนี้ได้เลยค่ะ เริ่มจากกางขาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ย่อลงแล้วก็ยืดขึ้นค่ะ ค่ะ เราจะทำ 20 ครั้งค่ะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่ะ ท่าที่2ค่ะ เราจะกางขาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ย่อ 2 ครั้ง แล้วก็ยืดขึ้นมาค่ะ เราจะทำนะคะ 20 ครั้งค่ะ 1 2 ค่ะ เราจะทำไปเรื่อยๆจนครบ 20 ครั้งเลยนะคะ ท่าที่3ค่ะ เราจะยืนกางขาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะเตะไปด้านข้างค่ะ เตะไขว้ไปไขว้มานะคะ เราจะทำ 20 ครั้งเหมือนกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ ทรงตัวดีๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่ะ ต่อไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ทรงตัวดีๆนะคะ เตะไขว้เหมือนกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ท่าที่ 4 ค่ะ เราจะยืนตัวตรงนะคะ แล้วเตะไปด้านข้างค่ะ เราจะทำ 20 ครั้งค่ะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เราทำ 20 ครั้งเหมือนกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ต่อไปค่ะ ท่าที่ 5 นะคะ เราจะเตะไปด้านหลังนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ เตรียมตัวเลยค่ะ เริ่มเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะเตะไปข้างหลังเหมือนกัน เราทำ 20 ครั้งเหมือนกันนะคะ ค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ค่ะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่ะ เก่งมากๆเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ออกกำลังกายเน้นต้นขากันค่ะ ถ้าใครมีปัญหาต้นขาแนะนำให้ออกกำลังกายนะคะ วันหนึ่ง 2-5 เซตต่อ 1 วันค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องสะใภ้เมืองชลชาแนลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ